ปิดไฟ
ถือสองอันถือสองอันถือสองอัน
ปิดไฟปิดไฟก็ไม่เห็นบรรยากาศดิ
สองเลยถือสองมือเลย
ก็เปิดแฟลช
เดี๋ยวเรื่องหนึ่ง
ถือสองอันเลยลูก
เหี้ย
น้องอันหนึ่ง
เออเออถือให้น้องดีกว่าเพราะ
เออ
เทียนมันหยดแล้วอ่ะ
เอาปล่อยมันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเทียนกินได้อันนี้
เพื่อความปลอดภัย
หนึ่ง
รอก่อนพ่อเยี่ยว
อ่ะ
เอารอพ่อเยอะก่อน
อธิษฐาน เอาเร็วหนึ่งสองสามเร็วเข้าอธิษฐานเลยอธิษฐาน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. สามรอบนะ
Birthday to you.
สามรอบสามรอบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐาน
ขอให้เรียนเก่งๆนะคะ
อธิษฐาน
ไม่เก่ง
เป่าเลย
ขอให้พรุ่งนี้สอบได้ทุกข้อ ว้าวโคตรเท่เลย
เดี๋ยวหนูส่งคลิปให้แม่ แม่หนูส่งคลิปให้
อ้าวเทียนแหว่งไปซะแล้ว
ก็บอกไว้
เจ้าภาพตัดเค้กครับเจ้าภาพตัดเค้กครับ
หวยงวดนี้ต้องมีเก้า
ขโมยชิ้นหนึ่งนะคะ
เอาเธอซื้อเอาเธอเอานี้ไว้เดี๋ยวเผื่อว่าสะสม
ของใคร
เอา ก็ร้านสุขใจไง
อ้าวอุ้ยมันเป็นเค้กเนี่ยเอาออกได้ไหมวะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันแข็งมันก็แข็งก็กินได้
ปล่อยมันก็ได้ ออกได้ไหม
ไม่ต้อง
เอา
อะไรแมลงหรืออะไร
แล้วมึงจะไม่กินหรือไงจะอยู่อย่างนี้จะไม่ตัดหรือไง
กินกิน
ตัดไปสิ
กินกินกิน
ตองถือเค้กการ์ตูนให้หน่อย เนี่ยไก่ให้หน่อยลูก
ถือ
กินไปแล้วอ่ะ
เออไม่เป็นไร
ถือหน่อยลูก
ถือเค้กเฉยๆถือเค้กเฉยๆค่ะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานๆให้ไก่หน่อย
ทำเล่นโบ๊ะใส่หน้า
เอียงหน้าเอียงมาหน่อย
เออแรก
เออเออเออ
เค้ก
เฮ้ยน่ารัก
แรกดึงมาทำไมอ่ะ
บ้าไง
เออ ยิ้มตาปริบเลย
ไปขโมยของมาตูด
ไปเอาถ้วยเอาช้อนเอา
คืออะไรอ่ะ
มา
จานมา